เปิดใจ ปอ อรรณพ ปมกระแสข่าวรักครั้งใหม่แพท นายตำรวจ ออกปากแบบแมนๆเลยครับว่ากำลังตามจีบอยู่สำหรับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของแพท ณปภา ตันตระกูล กับตำรวจหนุ่มหล่อนาย ณภัทร น้องชายของกัจจัง จิรันธนิน พิทักษ์พรตระกูล งานนี้บอกเลยว่ารุกแรงมากและไม่มีถอยกลับด้วยล่ะค่ะ ล่าสุดรายการเผ็ดมันบันเทิง พิธีกรแอนนาดำเนินรายการร่วมกับนักร้องหนุ่มปอ อรรณพ ที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นข่าวคู่จิ้นกับแพท โดยหนุ่มปอเผยว่าก็รู้ข่าวพร้อมกับทุกคน ได้เห็นใน IG Story ของพี่แพท แล้วมีเพื่อนมีแฟนๆ ส่ง Messenger มาว่าเป็นอย่างไร เราก็เลยได้ย้อนกลับไปดูพี่แพทกับน้องเรซซิ่ง ที่มีหลุดพูดตำรวจก็ไม่ทันได้คิดว่าเป็นคนนี้ก็ได้แต่ยังไงอยู่ แอนนารู้สึกยังไงพอรู้ว่าเป็นตำรวจคนนี้ ปอ ก็ไม่รู้สึกยังไง ตอนแรกต้องยอมรับว่ามีอาการตกใจ และเหมือนงงๆ เพราะเราก็ไม่รู้มาก่อนนั่นเอง ตอนนี้ก็มีคุยกับพี่แพทนิดๆหน่อยๆ แต่ก็ไม่ได้พูดคุยถึงเรื่องนี้ แอนนาถามจริงๆ ชอบพี่แพทเขาไหม ปอ ก็ชอบ ก็แฮปปี้ เวลาได้อยู่ด้วยกัน แต่ที่ถามว่าทำไมไม่จีบ ผมมองว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ควรรีบ 1 ทำงานด้วยกันใช่ไหม แล้วผมก็โสดมาสักพักแล้วครับ ก็รู้สึกว่าถ้าเราจะเริ่มความสัมพันธ์กับใคร มันก็ต้องใช้เวลา และผมก็เป็นคนที่จะต้องรีบเป็นแฟนกันภายในเดือนนี้ให้ได้ ผมไม่พร้อมที่จะเร่งเป็นแฟนกับใคร แล้วก็ส่วนหนึ่งผมไม่ได้พูดให้ตัวเองดูดีนะครับ ผมว่าพี่แพทเขาผ่านเรื่องราวความรักมาเยอะมาก ถ้าเราจะเข้าไปหาเขาจะเข้าไปในชีวิตเขาเราก็ต้องชัวร์นะ ถ้าเข้าไปแล้วเดี๋ยวไม่ชอบก็เลิก ผมรู้สึกว่ามันไม่ให้เกียรติเขา อันนี้ไม่ได้พูดให้ตัวเองดูดี คือพูดจากใจจริงๆ คือยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะจริงจัง คือต้องดูตัวเองให้ชัวร์ไง ว่าตัวเองโอเคไหม และพร้อมที่จะ support เขาในทุกๆเรื่องหรือเปล่า และเขา happy ที่จะอยู่กับเราจริงๆหรือเปล่า มันยังไม่ได้เริ่มต้นถึงขั้นนั้น ดังนั้นส่วนตัว ผมตอนแรกก็ไม่ได้จะเร่งอะไร ก็คุยๆทำงานไปด้วยกันก่อนแบบนี้ครับ ยืนยันว่าไม่ได้ถอย เพราะว่าเรายังไม่ได้เริ่มเลย คือเราก็ยังอยู่ที่เดิมไม่ได้ก้าวไปไหนด้วยซ้ำ เอาเป็นว่าผมโอเคครับ ไม่ต้องห่วงตรงนี้ ดีแล้วที่เราเป็นเพื่อนร่วมงานกัน แล้วเราก็จะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีกันต่อไป คิดว่าความสัมพันธ์แบบพี่น้องแบบนี้น่าจะอยู่ได้ยาวนานกว่า แล้วถ้าพี่มีความสุขแล้วมีคนที่ดีแล้ว ให้เกียรติพี่แพทแบบนี้ก็ดีแล้วครับ